จัง เมื่อครั้งแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวถามในหลวงรัชกาลที่เก้าขณะเสด็จตลาดสด ฟังมากี่ครั้งก็อดอมยิ้มไม่ได้สำหรับพระอารมณ์ขำของในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทย เพราะพระองค์ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่มีความเมตตาและมีความใกล้ชิดกับประชาชนมาโดยตลอด ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปประทับในที่ใด หรือเยี่ยมเยียนประสงค์นิกรที่ไหนก็จะพบว่ามีเรื่องราวแห่งความน่ารักและคำพูดขำขันของพระองค์ให้ประทับใจคนที่เห็นอยู่เสมอ รวมไปถึงเรื่องในครั้งนี้ด้วย โดยครั้งหนึ่งพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จไปที่ตลาดสดแห่งหนึ่ง และทรงแวะเสวยก๋วยเตี๋ยว แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเห็นก็สงสัย จึงทูลถามว่าทำไมหน้าเหมือนในหลวงจัง แต่ท่านก็ไม่ตอบได้แต่ยิ้มยิ้ม ทรงจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวและตรัสชมว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ส่วนแม่ค้ามารู้ทีหลังว่าเป็นพระองค์ท่านก็ได้แต่ปลาบปลื้มกันจนสุดชีวิตทีเดียว